สวัสดีครับผมสายดนตรีมิวสิคครับอยู่กับกีตาร์วินเทจสวยๆกันต่อนะครับผมก็ตามที่แจ้งไว้ให้เมื่อตอนกลางวันนะครับผมเดี๋ยวจะทยอยลงให้วันนี้นะครับผม จะลงให้เท่าที่ลงได้นะ <laughs> ผมไม่รู้ว่าจะ set up เสร็จกี่ตัวก็จะลงให้เท่านั้นแหละนะครับผมโอเคตัวต่อไปกันเลย MD 515 Japan นี่ให้ดูลายไม้ก่อน สวยมากตัวนี้นะครับผมอันนี้ให้ดูคร่าวๆก่อน นี่ <laughs> โคโรโรสบูสนะครับผมโอเคตัวนี้ผมขึ้นเป็นสายเบอร์11ให้นะครับผม ลองฟังดู โอเค อยู่ที่ประมาณนี้ ใครที่ชอบเนื้อเสียง ใสๆดุดันหน่อยพวก เนี่ยเนื้อเสียงประมาณนี้ ก็เสียงดีนะผมเองก็ชอบเหมือนกันใสๆ หนักแน่นนิดนึง โอเค ปวดนิ้วเล่นเยอะไม่ค่อยได้ นิ้วล็อก <laughs> อ่ะเรามาดูสภาพกันเลยนะครับผม ตัวนี้จะเป็นลูกบิดสีทองนะครับแต่ลูกบิดมันก็อาจจะมีจางๆบ้างมันก็เป็นธรรมชาติของกีตาร์มือสองนะครับผม สวยนะ15 515สวยเดิน abalone รอบตัว อ่ะผมไล่ให้ดูตั้งแต่หัวก่อนแล้วกันตามนี้เลยลูกค้าดูไปด้วยนะบางทีผมอาจจะไม่เห็นตำหนิตรงไหนลูกค้าก็สังเกตไปด้วยนะครับผม โดยรวมแล้วสวยหัวสวยมากเลยนะครับผมตัวนี้สภาพนางฟ้าเลยนะเดี๋ยวผมลงให้เป็นสภาพนางฟ้าเลย ตรงขอบมีไหมเอ่ยนิดหน่อยเล็กๆน้อยๆเห็นไหม ในประมาณนี้โอเคขอบ จริงๆมีหรือเปล่าวะ อ่ะดูไปเองกัน <laughs> โอเคประมาณนี้ ลูกบิดสีทองนะครับผมนี่ ตอบมอริสคอเป็นไม้เนื้อแข็งมอฮอกกานีนะครับผม คอสวยเลยนะครับก็อาจจะมีช้ำบ้างเล็กๆน้อยๆ มองเห็นไหมเอ่ย ผมพยายามให้ หันไปหาไฟ มองไม่เห็นว่ะ นิดหน่อยอ่ะดูไปด้วยแล้วกันเนี่ยไฟเห็นไหมเห็น เล็กๆน้อยๆนะครับผมคือผมเป็นคนตรงๆนะเวลาเราขายของเราไม่อยากจะปิดกันนะครับผมว่ามี ตำหนิตรงไหนเราจะพยายามแจ้งทุกจุดผมเป็นคนตรงๆนะครับผม ผมไม่ชอบการที่แบบซื้อขายแล้วลูกค้าได้ของไปแล้วมาเจอตำหนิทีหลังเฮ้ยพี่แบบนี้มัน ผมทำไม่ลงนะครับผมอันนี้ผมเองก็เคยซื้อของครับพ่อค้าคนหนึ่งเขาไม่ยอมบอกผมเลยว่ามีตำหนิชี้ว่ามีตำหนิแค่ตรงนั้นตรงนี้พอได้ของมาจริงๆเสียความรู้สึกมากผมเองเช่นกันนะผมก็ไม่อยากให้ลูกค้าเป็นแบบนั้นนะครับผมโอเคส่วนข้างหลัง นี่ลายไม้สวยมากนะครับผม ตัวที่ขายไปก่อนนั้นเนี่ยเห็นจำได้ไหมตัวที่ผมขายงานเก็บสะสมผมไปอ่ะ2ตัวตัวนั้นผมเสียดายมากเลยนะครับผมลายไม้คล้ายๆกันเลยนะครับผมแล้วก็ได้ตัวนี้มาอีกตัวสภาพเหมือนกับตัวที่ผมขายไปเลยสวยมากนะครับโอเคตรงนี้มันเหมือนเป็นอ๋อคราบเหงื่อ ผมยังไม่ได้ทำความสะอาดนะผมเอาผ้าลูบๆเฉยๆ โอเค อ่ะออกหมดแล้ว ตามนี้เลยเต็มที่ก็จะเป็นพวกขนแมวเล็กๆน้อยๆทั่วไปนะครับผมนักรบมันก็มีบาดแผลอยู่แล้วนะครับผมแต่ถามว่ามือสองสภาพนี้หายากอ่ะเกณฑ์ไม้สวยมากลายไม้ลึกเข้าไปข้างในเลยนะครับผม นี่อ่ะให้ดูไปช้าๆแล้วกันก็สังเกตดูด้วยแล้วกันว่ามันมีตำหนิอะไรตรงไหน ถ้ามีผมก็ถ้าเกิดผมเห็นผมก็จะแจ้งนะครับผม เห็นไหม สวย <laughs> ตัวนี้สวยมาก แล้วก็ข้างหน้าตามนี้เลยเต็มที่ก็จะเป็นขนแมวที่ผมเล่นไปเมื่อกี้แหละ มันก็จะมีตรงไหนบ้างอ่ะมันก็จะมีพวกรอยช้ำๆเล็กๆสีดำๆเห็นไหม ตามอายุการใช้งานของกีตาร์ตรงนี้ด้วยนะครับผม โอเคน่าจะมีแค่นั้นแหละสายที่ผมขึ้นให้จะเป็นสายเบอร์11นะครับผมทัชชิ่งไม่ต่ำมากไม่สูงมากจนเกินไป ผมบอกให้ก่อนทัชชิ่งอ่ะผมแต่งอยู่ที่ประมาณ 2.5 ผมไม่อยากให้มันต่ำกว่านั้นลูกค้าจะเอาไปฝนลงอีกก็ได้คือผมพยายามที่จะรักษาหางเสียงของกีตาร์ไว้ให้มันดีนะครับผมแต่งไว้ที่ประมาณ 2.2 2.5 ไม่เกิน 2.7 นะครับผมโอเคคือประมาณ 2.5 กำลังดีนะครับผมเชื่อผมประมาณนี้อย่าให้มันต่ำมาก ตัวนี้ราคาอยู่ที่ 5,500 ราคาเดิมเหมือนที่ผมขายไปก่อนหน้านี้เลย ค่าจัดส่งแบบโอนเต็มอยู่ที่180เก็บปลายทาง250เหมือนเดิมกรณีที่เก็บปลายทางมัดจำ500ส่วนที่เหลือจ่ายหน้าบ้าน ลูกค้าถ้าสนใจจริงๆไม่ต้องพิมพ์ข้อความอัตโนมัตินะส่วนใหญ่ผมไม่ค่อยตอบ พิมพ์เข้ามาเลยพี่ตัวนี้ยังอยู่ไหม515ยังอยู่ไหมครับ Japan เอาแบบนี้ดีกว่าหรือไม่ก็แอดไลน์เข้ามาดีกว่านะครับผมโอเคสนใจปิดก่อนทักแชทกันเข้ามาได้เลยฝากด้วยนะครับผม515ญี่ปุ่นนะครับผมตัวนี้ลายไม้สวยมากนะครับผม โอเคฝากด้วยนะครับขอบคุณครับผมสวัสดีครับ